ขออนุญาต ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นการแบบว่า อย่างไรวะ เปิดโอกาสให้คนอื่นได้พบเห็นสิ่งมหัศจรรย์ของเกมเกมนี้
โกออกไปเดี๋ยวปิดเองเดี๋ยวฟ้องเปิดเดี๋ยวเราปิด
ดีจ้า เอ้าหายไปไหนวะ ไอ้เหี้ย
นั่นดิหายไปไหน
หายไปไหน เอ้า เมื่อเราจะอัดคลิปไม่หายเอ้ยนู่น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 วิ่งอยู่นู่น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  โอเคทุกท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้มันมีโปรมาบุกบ้านผมนะครับ เวน
เมื่อจะไปซิดกัน
โปรมันไม่หยุด
โปรแม่งบินได้คิดดูเดี๋ยวก็ผมไปพิสูจน์ให้ท่านดูนะครับนี่ฮะอุ้ยสาธุเคราะห์
มี ว่าตัวเดียว
สองตัวโปสองตัว
กูนอนรออยู่พรุ่ง
น่าจะ
มึงอะเต็มบ้านแหกเลยบอกเลย
ว้า ว เจ๋ เออ เฮดช็อต
รายงานรายงานรายงานมาด้วยรายงานมาด้วย
รายงานก่อนรายงานบิน ขึ้น บ้านผู้ เล่นคนอื่น มันบินมาแล้วเราโดนมันเหมือนจะแบบมันจะมาหาเราเราจะฟาร์มของจากเรา get ปะ คิดเหมือนกันปะ
เออเก็ต
เราดู
พอเราไม่
เรา
พอเราไม่เอาของไปออกไปสู้มันแล้วมันก็ไม่มาแล้วไง
เออเอาแต่เอา machete มันมีปืนเรามีแค่ machete เรายังฆ่ามันได้อะ <laughs> มาเชเต้ผูกมัด
อืม ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยพวกกูสามพวกกูสองคนฆ่ามึงสองคนอะเอาดิ ใช้โปรยังไงให้แพ้คนไม่ใช้โปรอะ แล้วพวกกูยิ่งเล่นกากๆกันด้วยนะ
โปรกาก
กูว่าแบบถ้ามันเอาไม่ใช่โปรอะแม่งกากกว่าเราอีก
เออ เออก็มันไม่มันก็มันกล้ากว่าเราแหละมันเลยใช้โปรไงปอม
เอาจริงนะ คือเวลาอัดคลิปมันกลับไม่มาเฮ้ยเดี๋ยวมันมาแล้วเสียงตีนมาเสียงมันเดินมาละ แต่มันบนแบบไม่ขึ้นนะ
ลองออกจากบ้านดู
เออ
อืม
แต่วันเราว่าเราไปค่ายอาหารอะ
ออกจากบ้านดู
เราว่าเราไปค่ายอาหารอะเราไม่ต้องเอาปืนไปหรอกเอาปืนเอาเป็นปืนผูกมัดไปอะแล้วก็ยิงอาหารเฉยๆแหละ เฮ้ยมาแล้ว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 ดูนะครับดูนะครับดูนะครับดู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 มันขึ้นมาข้างบนดูดูดู
รายงานด้วยรายงานซ้ำต้องรายงานซ้ำฟ้อง
ดู ดูดูดูท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยแม่งนั่งบนอากาศได้กูอยากจะเชื่อ เฮ้ย ตอนมัน drop มันก็ drop ของดีอยู่นะอุ๊มาอีกละ
ดรอปเลย
drop กระสุนเจาะเกาะ เฮ้ย
เฮ้ย แม่งมาตอนที่กูกำลังคราฟของมันนี้ไม่ดีฟ้อง เอาฟ้อง
ไม่
มาชุบเลย
ไม่ต้องมาชุบไม่ต้องชุบ ไม่ต้องชุบ ตะวันดูในกล่องศพเราดิของดี
ปืนกระสุนจอกกระสุนมาไปฆ่าผู้เล่นโดยเฉพาะเลยนะ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ในหีบเก็บไว้ในหีบ
จอกเจาะเนื้อ กระสุนจอเนื้อ
เก็บไว้ในหีบเราเอาไว้เรียนรู้สูตรเราก็ได้
เก็บไว้เก็บไว้
กูกังวลว่าเวลาอัดคลิปมามันจะหน่วงป่ะเพราะว่า frame rate ในเกมโคตรต่ำอะ มาละ ไม่เชื่อไหมกูปลดระเบิดปุ๊บแม่งหาย
เดี๋ยวขอพิมพ์ยา
แม่งหายไปไหนไม่รู้เดี๋ยว
พิมพ์ด่าก่อน
โอ้โห มันเดินแบบมันเดินโอกาสอ้อมบ้านเราอะตะวัน ฮัลโหลฮัลโหล จะดักยิงมาเลยเหรอ อยู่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  ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูปิดประตูเปิดประตูปิดประตูเปิดประตูปิดประตู สวัสดีครับ อยู่ไหนวะ มาแล้วลูกซองยิงไล่ยิงม้าอยู่แถวบ้านนะตะวัน
ไอชื่อสไปเดอร์วะ
ใครวะขี้แพ้ว่ะแฮกตอนหัดที่สุดเลย <laughs> เอาไปบอกคนในเซิร์ฟเวอร์เหรอ มันไล่ยิงคนขี่ม้าอยู่อะ นอ ไปดูดิ มันไล่พานคนแถวนี้เลยวะตะวัน
อืมจริง
กูมีปืนเลยใช่ไหมไม่มี มีแต่ไม่มีกระสุน
เดี๋ยวเอา ของเก็บก่อนจะตาย
ไม่ขึ้นเขาไปเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรามันมาละมันมาละมันมาละมาละ ไอ้ โอ้ โหเทพเจ้า
เดี๋ยวเทพไอ้เหี้ยแม่ง
ตะวันตะวันมึงรอดูคลิปนี้ใน
เทพอัปปี
YouTube เลย ดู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  ดู กูวิ่งตามตูดมันอะ
เดี๋ยววิ่งไปแจมด้วย
ไปไหนวะ ลงยังวะ เนาะบนหัวกูเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยตะวันเหมือนเน็ตมันไม่ดีตะวัน
โดนรายงานแล้วมั้ง
เหมือนเน็ตไม่ดีอะ เรามันวิ่งตรงอย่างเดียวนะขนาดเราวิ่งอยู่ข้างล่างมันยังไม่เห็นเราอะ เนี่ยตามเราเนี่ยบนหัวเราเนี่ย
อยู่ไหนอะ อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เพิ่งเห็น แค่นั้นแหละอย่าไปเอากระสุนปืนมายิงมันสัก10นัด
มันวิ่งเข้าโรงงานนิวเคลียร์แล้ว เอา
เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวก็ตายถ้าแม่งไปแล้วแม่งไม่ได้ของ เอ้ยไม่น่าตายหรอก
ตะวันมันน่าจะหลุด อ้าว อ้าว
กูโดนแบนแล้ว
เฮ้ย มาละ ตะวันมันมาแล้วตะวัน จะเอ๋
เหรอ
วิ่ง เอื้อ
ผมว่าผมไม่ค่อยได้จับ
แบบ
Discord นะ
เอ้าเฮ้ยมันดาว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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย what the hell
รีบฆ่าฟ้องรีบฆ่าอย่ามันบินอย่ามันบิน
มันบินแล้วอุ้ยดึกขึ้นมาแล้ว อื้อเอื้อ เฮ้ยวิ่งมาแล้ว
ฟ้องรอบฟ้องรอบฟ้องรอบ
อื้อไม่ต้องรอละ อ่ะยิงดิพี่ไปยิงพี่ ตะวันสู้สู้ตะวันสู้ตายตะวันไว้ไล่สู้ตายสู้สู้
ดูไงอะฟ้องมัน reload ก็โคตรไวเลยอะไม่ต้องสู้ละ
สวัสดีจ้าพี่ เอา
เขาแม่งรีกัน
รีบ
นัดวิสองวิไอ้
รีบฆ่ากูดี
กูก็เป็นเกย์ เป็นคนกรีดใส่เขา คืออะไร
ใส่ดินไปเลยคน คนนี้ มีเห็ดอยู่สามอัน ปลูกหนึ่งอัน ก็เหลือสามอันเหมือนเดิม เคยเจอไหมตะวัน โจทย์คณิตศาสตร์
ยังไงไม่เข้าใจ
โจทย์คณิตศาสตร์ไง มีเห็ดอยู่สี่อันไม่ใช่สี่อันสามอันดิเห็ดมีสามอันปลูกไปหนึ่งอันจะเหลือเห็ดอยู่กี่อัน
อ๋อ